ถู
ตาบอกว่าไง
ครับ ว่าหิวข้าวหรือยังโต้ก็บอกว่าไม่รู้
กินแล้วก็บอกตาไม่ยกไงก็กินมาแล้ว
อืมตอบไม่รู้
ถ่ายตรงนี้วิดีโอเหรอ
ถ่าย YDL
ถ่าย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะล้ม คนถ่ายจะล้ม
ถ่ายให้ก็สิดู
มีกระเป๋าเสื้อไหมล่ะ
ว้าว
ต่อเสื้ออะไร
เอามาใส่ไว้ไง
โอ้มันก็นี่ตาลายหมด
ไม่ไร มือฟอร์มยิ่งสั่น
โอ้ไม่ที่ตาเลย
เป็นโรค
ไหน
ลูกอะไรอะ
พี่ฟอเดี๋ยวตาต้นหน่อย
ไม่รู้
ลองโต้หน่อย
ตัวสู้ไม่สู้
สู้
เสียงดัง
สู้ไม่สู้
โอ้
สู้
ไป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 
มันก็พูดดังก็แหละ
เขาก็ถามไม่เฉยว่าสู้ไหม
สู้สู้พูดเลย
เออก็สู้สิ
เอาไหมเอาไหมสู้ไม่สู้
สู้พ่อพูดสู้ดิ
ไหนไม่เอา
สู้สู้
สู้ไม่สู้
สู้สู้ไม่ตาม
เอาหมวกอะหมวกใคร
น่ะลืม
มาให้ถือทำไม
ไอ้ฟอม
อ้าว
โอ้โหทีนี้กันละ
โยนเลยเหรอ
โยนทิ้งเลย
ฮะ
อยากลงไป
ทันน่ะ
ขึ้นไปอีกเยอะ
สู้
ว้าวสู้มาสู้
สู้
ทันน่ะ
สู้มาสู้
สู้ สู้ไม่สู้
สู้
ตายไหม
สู้
สู้แล้วตายไหม
ไม่ตาย
สู้ สู้ตาย
สู้ตาย
โอ้ยล้มนะแม่คอยดูนะ
ไม่สู้ไม่ตาย
คนถ่ายก็มาอยู่ข้างหลังสิ
หายข้างหลังมันจะเห็นอะไรอ่ะ
ตายเหรอ
เห็นหลังไง
สูงไหมเกือบเกือบเกือบออกนอกโลกละ
ยาอีกตั้งเยอะ
เอ้าไอ้จ่อยวิ่งแซง ถามพี่ฟิกสิ พี่ฟิกมาได้ไหมอะโตะหันหน้ามา พี่ฟิกมา โตะไหมนะ
อะไรอ่ะ
ถามสิ
มา
พี่ฟิกมาไหมถามพี่ฟิกสิ
พี่ติกมาไหม
สนุกนะ
สนุกไหม
สนุกนะ
สนุกไหม สนุกไหมแม่โทรหาฟิกเหรอ
บ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย